วัดรกร้างที่อยู่กลางผืนป่าลึกซึ่งในอดีตนั้นคาดว่าจะเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากแต่ไม่เคยมีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดแต่อย่างใดว่าหลังจากนั้นทำไมถึงปล่อยให้รกร้างจนถูกผืนป่าปกคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่ในแถบนั้นซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดจากว่าพื้นเพนั้นอยู่ในกลางป่าลึกไม่สะดวกกับการเดินทางสัญจรไปไหนมาไหนเนื่องจากว่าในสมัยก่อนการเดินทางสัญจรจะใช้การคมนาคมทางน้ำมากกว่าทางบกก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุให้กลายเป็นวัดร้างว่างเปล่าปล่อยทิ้งเอาไว้เหลือเพียงแค่เศษซากกองหินของสถูปเจดีย์โบราณเก่าแก่ที่พังทลายถล่มลงมาและรากฐานอันใหญ่โตที่ตั้งตระหง่านอยู่แบบนั้นน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่า สองถึงสามร้อย ปี และวัดร้างกลางป่านี่เองชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ตามป่าเขาแม้จะหากินโดยการล่าสัตว์และหาของป่าแต่ก็ไม่มีใครอยากจะเข้าไปใกล้กับวัดร้างแห่งนี้แม้แต่คนเดียวขนาดว่าพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าก็ยังไม่กล้าที่จะเหยียบย่ำเข้าไปคนที่อยู่ในพื้นที่แถบนั้นต่างก็รู้จักกันดีว่าวัดร้างนั่นมันกลายเป็นถิ่นที่อยู่ของเสือไปแล้วตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นทวดมาจนถึงรุ่นของชาวบ้านในสมัยนั้นก็ยังพบว่ามีเสืออาศัยอยู่ที่วัดร้างนั่นด้วยแม้จะเหลือเพียงไม่กี่ตัวแต่ขึ้นชื่อว่าเสือก็ย่อมมีอันตรายอยู่ในตัวอยู่แล้วคนที่กล้าเหยียบย่ำเข้าไปในผืนป่าใกล้ๆกับวัดร้างนั่นก็เห็นจะมีเพียงแค่พระธุดงค์ไม่กี่รูปเท่านั้นแต่ที่ผ่านมาเมื่อมีพระธุดงค์เข้าไปก็ไม่มีย้อนกลับมาอีกเลยต่างก็คาดเดากันว่าคงจะถูกเสือฆ่าตายไปแล้วและล่าสุดก็เมื่อสองปีที่แล้วโน่นจนต่อมาก็ได้มีพระธุดงค์เข้าไปยังผืนป่าแห่งนั้นอีกโดยแวะปักกลดอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านเพื่อโปรดญาติโยมอยู่เพียงแค่สองวันก็เก็บอัฐบริขารเดินดิ่งเข้าป่าลึกไปยังวัดร้างแห่งนั้นเหมือนพระธุดงค์รูปอื่นๆที่ผ่านมาแม้จะมีชาวบ้านทัดทานห้ามปรามแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความตั้งใจของพระธุดงค์รูปนี้ได้แม้จะดูลักษณะว่าเป็นพระชราแต่ก็ดูเข้มขลังสำรวมเป็นที่น่านับถือมากกว่าพระธุดงค์รูปอื่นๆที่เคยเข้ามาก่อนชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่ต่างก็มีวิชาอาคมกันอยู่พอตัวก็พอจะดูหลวงตาพระธุดงค์รูปนี้ท่านออกว่าท่านคงจะมีบุญญาณบารมีพลังจิตแก่กล้ามากพอสมควรไม่แพ้กับสังขารที่ชราภาพมากแล้วอาจจะเป็นความหวังของชาวบ้านที่ท่านอาจจะเข้าไปปราบเสือที่อาศัยอยู่ที่วัดร้างซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่ามันกลายเป็นเสือสมิงไปแล้วหรือไม่ เพราะต่างก็รู้ว่ามันกินพระเข้าไปหลายรูปแล้วซึ่งแม้ว่าพระที่ชราภาพไปก่อนหน้านั้นจะมีญาณบารมีพลังจิตไม่ได้แก่กล้ามากนักแต่นั่นก็สามารถที่จะทำให้เสือธรรมดาธรรมดากลายเป็นเสือสมิงได้แล้วถึงแม้จะไม่มีพรานหรือชาวบ้านคนไหนเห็นมากับตาก็ตามหลวงตาท่านเดินธุดงค์เข้าไปปักกลดอยู่บริเวณฐานเจดีย์ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางผืนป่าเมื่อเสร็จกิจธุระก็นั่งบำเพ็ญภาวนาทันทีโดยไม่สนใจที่จะสังเกตหรือว่าสำรวจสิ่งรอบๆข้างใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าในขณะนั้นจะมีสายตาอยู่คู่หนึ่งจับจ้องมองอย่างไม่ละสายตาปล่อยให้หลวงตาท่านนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่แบบนั้นจนถึงช่วงบ่ายก็ได้มีร่างของหญิงสาวนางหนึ่งปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับในมือที่ถือกระทงใบไม้ที่ภายในนั้นมีน้ำผึ้งป่ากับกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำมาหนึ่งกระบอกเดินตรงดิ่งเข้าไปยังบริเวณหน้ากฎของพระธุดงค์เฒ่าก่อนที่จะนั่งลงเพียงแค่อึดใจหลวงตาท่านคงจะรับรู้ว่ามีผู้เข้ามาเยือนจึงได้คลายออกจากสมาธิลืมตาขึ้นดูถึงได้เห็นว่ามีหญิงสาวนั่งอยู่ตรงหน้าพอเห็นว่าหลวงตาพระธุดงค์ชราเฒ่าท่านลืมตาขึ้นหญิงสาวก็ถึงกับทำท่าทางเลิกลักพนมมือไหว้ไปหนึ่งครั้งแล้วก็ลุกพรวดเดินหนีจากไปโดยไม่พูดไม่จาอะไรสักคำซึ่งหลวงตาท่านก็คงจะรับรู้ได้โดยจิตถึงได้แค่เพียงยิ้มยิ้มเท่านั้นไม่ได้ร้องถามอะไรออกไปจนร่างของหญิงสาวนั้นหายลับเข้าไปในผืนป่าหันไปมองกระทงน้ำผึ้งกับกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุน้ำมามันก็กลับกลายไปเป็นท่อนกระดูกกับเศษเนื้อเน่าๆที่วางอยู่เท่านั้นท่านคงจะรับรู้แล้วว่าหญิงสาวนางนั้นคงไม่ธรรมดาแน่แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายพร้อมกับถือกาน้ำเดินไปตรงบริเวณธารน้ำที่อยู่ใกล้ๆจัดการก่อไฟต้มน้ำชาดื่มพอได้แก้กระหายก็ได้เปลี่ยนอิริยาบถเป็นเดินจงกรมแทนจนถึงเวลาค่ำถึงได้เดินกลับเข้ามานั่งที่กลดทำวัดสวดมนต์เสร็จก็เริ่มบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อไปอย่างไม่ลดละท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเลไลแมลงปีกแข็งส่งเสียงกันดังระงมไปหมดส่วนเสียงนกเสียงสัตว์ป่านั้นไม่มีได้ยินตั้งแต่ท่านเหยียบย่ำเข้ามาที่วัดร้างแห่งนั้นคงจะมีแต่พระชราเฒ่ารูปนี้เท่านั้นที่ท่านรู้ว่าอะไรเป็นอะไรยากที่พรานและชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านด้านนอกจะเดาใจออกท่านนั่งบำเพ็ญเพียรทรงจิตดำดิ่งอยู่ในญาณลึกเนิ่นนานจนถึงกลางดึกถึงได้รู้สึกตัวว่ามีบางอย่างมาเดินวนเวียนอยู่รอบๆกลดแต่มันไม่กล้าเข้ามาใกล้รับรู้กันได้ด้วยกระแสจิตที่พุ่งออกไปสัมผัสกับผู้ที่มาเยือนว่าร่างนั่นก็คือหญิงสาวที่เข้ามาเมื่อช่วงบ่ายนั่นเองแต่ว่าบัดนี้มันปรากฏตัวมาในอีกร่างซึ่งนั่นก็คือร่างของเสือลายพาดกรหรือพูดอีกอย่างก็คือเสือสมิงนั่นเองเมื่อตอนช่วงบ่ายที่มันเข้ามาก็คงจะมาดูราดเรา และหยั่งเชิงดูว่าหลวงตาท่านจะมีดีอะไรบ้างสามารถที่จะฆ่าและลากไปกินเป็นเหยื่อได้หรือไม่แต่ตอนที่มันได้สัมผัสกับดวงตาของพระธุดงค์เฒ่าก็เล่นทำเอาหญิงสาวนางนั้นถึงกับเย็นวาบไปทั้งตัวรีบลุกและเดินหนีไปในทันทีมันคงจะรู้ตัวว่าพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้คงไม่เหมือนกับพระธุดงค์อีกหลายๆรูปที่เคยตกเป็นเหยื่อให้กับมันมาแล้วเสียงมันยังคงเดินไปมาอยู่รอบๆกฎห่างออกไปสักห้าหกวาเห็นจะได้ผ่านไปพักใหญ่ๆก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะบุกเข้ามาจู่โจมอาจจะด้วยว่าหลวงตาท่านได้หว่านอาคมเอาไว้รอบๆกฎเรียบร้อยแล้วมันถึงไม่กล้าเข้ามาใกล้ซึ่งนั่นมันก็เป็นวิธีที่พระธุดงค์ทั่วไปใช้กันอยู่เป็นประจำนอกจากว่าอาคมและพลังจิตของใครจะกล้าแข็งสามารถป้องกันตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนซึ่งพลังจิตตานุภาพของพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้ก็คงจะไม่ธรรมดาไม่อย่างนั้นนางเสือสมิงสาวผู้นี้ก็คงพุ่งกระโจนเข้ามาลากไปกินเป็นเหยื่อเรียบร้อยแล้วจนในที่สุดเห็นท่าว่าจะทำอะไรไม่ได้มันก็ส่งเสียงร้องคำรามเสียงดังลั่นผืนป่าด้วยความโมโหที่พระธุดงค์เฒ่าไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวหรือว่ายำเกรงความที่นางเป็นเสือเลยแม้แต่น้อยก็เลยต้องร้องคำรามเพื่อข่มขวัญและใช้เท้าหลังตะกุยดินจนฝุ่นตลบไปหมดจนทำให้หลวงตาพระธุดงค์เฒ่าเกิดความรำคาญเพราะการกระทำของนางเสือสมิงสาวท่านจึงนั่งบ่นบริกรรมคาถาอาคมพลึมพลำพลึมพลำอยู่คู่เดียวก่อนที่จะเป่าพรวดออกไปด้านนอกพร้อมกับลืมตาเปิดฝาบาตรล้วงเอาข้าวเย็นที่เป็นข้าวก้นบาตรหลังจากที่ฉันเสร็จจากชาวบ้านที่ใส่บาตรให้ช่วงสายเอามาปั้นเป็นหุ่นพยนต์พอเหมาะเหมาะมือปากของท่านก็พร่ำบ่นบริกรรมคาถาอาคมไปด้วยก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปที่หุ่นพยนต์ข้าวก้นบาตรนั่นพร้อมกับเอามือโกยดินฝุ่นที่อยู่หน้ากลด โรยคุกกับหุ่นพยนต์เพื่อไม่ให้มันติดมือ ก่อนที่จะขว้างออกไปด้านหน้าหาร่างของนางเสือสมิงสาวนั่น ที่ร้องคำรามกระโจนวิ่งไปมาอยู่รอบๆกลดไม่หยุดหุ่นพยนต์ข้าวก้นบาตรจู่ๆก็กลายเป็นร่างของชายร่างกายกำยำใหญ่โตสูงราวเจ็ดแปดศอกผิวดำทะมึนเหลื่อมสะท้อนกับแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาแถมในมือก็ยังถือหวายเส้นใหญ่อยู่ด้วยประจันหน้ากับนางเสือสมิงสาวก็ใช้หวายเส้นใหญ่นั่นฟาดตับเขาให้จนเสือสมิงสาวถึงกับส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่กระนั้นก็ยังพุ่งเข้าใส่ร่างหุ่นพยนต์ที่ใหญ่โตนั่นแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรหุ่นพยนต์ร่างนั้นได้เพราะว่าพละกำลังนั้นเหนือกว่านางเสือสมิงสาวอย่างเห็นได้ชัดมือซ้ายจับมับเข้าที่ลำคอของนางเสือสมิงมือขวาก็ใช้ลำหวาย ฟาดลงไปที่ร่างของมันไม่ยั้งมือนางเสือสมิงสาวทำได้แค่ส่งเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดหมดหนทางที่จะทำอะไรกับร่างหุ่นพยนต์ข้าวก้นบาทนั่นได้เส้นไหวในมือที่ฟาดลงไปแต่ละครั้งเกิดเป็นประกายไฟกระเด็นไปทั่วทิศทั่วทางรอยแผลที่ร่างของนางเสือสมิงสาวก็ไหม้เป็นจ้ำๆตามรอยของเส้นไหวที่ฟาดลงไปตอนสุดท้ายมันก็สิ้นฤทธิ์ฟุบลงไปนอนหายใจรวยรินอยู่กับพื้นจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นหญิงสาวที่เข้ามาพบกับหลวงตาเมื่อช่วงบ่ายอีกครั้งส่งเสียงร้องขอชีวิตเพราะคงจะรู้ตัวว่าตัวเองคงจะไม่รอดไปได้ในครั้งนี้แน่เพราะเคยได้สัมผัสกับพลังญาณบารมีของหลวงตามาแล้วตั้งแต่ช่วงบ่ายแต่ที่เข้ามาก็ด้วยความที่หิวโหยและเกิดการกระหายอยากจะกินเนื้อหนังของพระขึ้นมาอีกเท่านั้นหลวงตาท่านก็ไม่ได้พูดอะไรกับนางเสือสมิงสาวนั่นมากพอรู้ว่ายังไงเสียมันก็ยังมีสันดานเป็นสัตว์เดรัจฉานคงไม่เข้าใจภาษาคนและการสั่งสอนใดๆทั้งสิ้นคงจะทำได้เพียงแค่ให้มันคืนกับสภาพเป็นเสือป่าดังเดิมหมดสิ้นฤทธิ์ไม่สามารถจะกลายร่างมาเป็นคนหลอกล่อเหยื่อได้อีกด้วยการกำดินที่หน้ากรดขึ้นมาหนึ่งกำแล้วบริกรรมคาถาอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปสามครั้งแล้วก็หว่านไปที่ร่างของหญิงสาวที่นอนหมอบอยู่ด้านหน้าร่างของนางถึงได้กลับกลายเป็นเสืออีกครั้งก่อนที่จะถูกหุ่นพยนต์คว้าเอาคอพุ่งกระโจนหายเข้าไปในป่าลึกว่องไวราวกับสายฟ้าเกิดเป็นแสงวาบแล้วก็หายไปในพริบตา อึดใจต่อมาหุ่นพยนต์ข้าวก้นบาทถึงได้พุ่งกลับมาอยู่ในมือของหลวงตาตามเดิมท่านได้ใช้ให้หุ่นพยนต์นำเอานางเสือสมิงสาวนั่นไปปล่อยทิ้งไว้อยู่ในกลางป่าลึกไม่ให้มันย้อนกลับมาอาศัยกบดานอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้อีกและจะได้อยู่ห่างไกลจากชาวบ้านไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้อีกวัดแห่งนี้ไม่แน่ว่าภายภาคหน้าอาจจะมีชาวบ้านหรือว่าพระที่มีบุญบารมีรูปใดรูปหนึ่งมาบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างขึ้นมาใหม่อีกก็ได้ ท่านได้นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ที่วัดร้างแห่งนั้นต่ออีกสามคืนถึงได้ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านบอกกล่าวให้ชาวบ้านได้รับรู้ว่าสามารถที่จะเข้าไปที่วัดร้างนั้นได้แล้วท่านก็เดินธุดงค์จากไปหลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้แวะเวียนไปปัดกวาดเช็ดถูบริเวณวัดร้างนั่นจนเป็นที่เจริญหูเจริญตาแต่กระนั้นก็ไม่มีพระหรือว่าชาวบ้านสามารถร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ได้ด้วยความที่วัดร้างแห่งนั้นอยู่กลางป่าลึกไม่มีความสะดวกสบายอะไรมากนักเป็นได้แค่เพียงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งเท่านั้นตั้งแต่นั้นมา